สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้ร่างกายผมฟิตเหมือนเดิมแล้วนะครับหลังจาก 2-3 วันก่อนนี้โอ้ยไม่ค่อยฟิตนะครับท่านผู้ชมวันนี้มีสถานการณ์มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวรวมถึงเรื่องอะไรบ้างจ้าตอนนี้รู้สึกว่ารังสิมันต์โรมนะครับท่านผู้ชมจะออกมาครับท่านแถลงนะเนี่ยผู้แน่ว่าเฮ้ยถามแน่อะไรแน่ให้บัตรประชาชนพิเศษเกี่ยวกับชาวพม่าอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็มีทั้งกลุ่มเห็นด้วยครับท่านและกลุ่มไม่เห็นด้วยล่ะจ้าก็ทัวร์ลงนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้มีการแซะกลับเว้ยเฮ้ยโอ้ยต้องแบบพรรครังสิมันต์โรมเหรอเนี่ยแบบไหนจ้ะเนี่ยช่วยประชาชนชาวไทยแบบสบตาช่วยชาวพม่าแบบจัดเต็มอะไรประมาณนี้โอ้ยก็หนักหน่วงไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ทำผือดีครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้เทพไทยโดนแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้ครับท่านโผล่นั้นเนี่ยโผล่หัวกระบาลเสลอครับท่านเผยอปากอ้ากว้างเล็กน้อยถึงปานกลางเกิดเหตุอะไรขึ้นเทพไทยนะครับท่านผู้ชมหลังจากโดนคดีทุจริตการเลือกตั้งครับท่านจนศาลสั่งนะเนี่ยตัดสิทธิ์การเลือกตั้งไม่รู้10 ปีหรือตลอดชีวิตก็ไม่อาจแน่ใจเทพไทยครับท่านโผล่แซะนายกอิงนะเนี่ยลงใต้ได้ไม่คุ้มค่าอะไรประมาณนี้ลงใต้ไม่คุ้มค่าแน่เว้ยเฮ้ยเดือดนะเนี่ยให้อยู่สภาตอบกระทู้สดฝ่ายค้านดีกว่าอะไรทำนองนี้แล้วก็ฉะนะเนี่ยไปแค่อะไรวะ เซลฟี่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็อะไรต่อจ้าแล้วก็อะไรแล้ววะเนี่ยเทพไทยแซะอิงครับท่านลงใต้ไม่คุ้มค่านะเนี่ยแค่ลงไปฝึกพูดภาษายาวีแล้วก็ไปเซลฟี่อะไรประมาณนี้จับตานะเนี่ยจะมีการหนีตอบกระทู้สุดชีวิตหวั่นตกม้าตายกลางสภาอะไรประมาณนี้วายตายแล้วตายแล้วนะเนี่ยมึงไปบอกพักตัวมึงเองก่อนดีกว่าเว้ยเฮ้ยเทพไทยเสนพงษ์นะเนี่ยผู้โดนคดีทุจริตการเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ออกมาเสลอไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านดูเหมือนสลิมนะเนี่ยมันจะถนัดเรื่องการแซะผู้หญิงอย่างไม่หยุดยั้งหรือเปล่านะเนี่ยตามที่ประชาชนทั้งหลายบอกออกมาจริงหรือไม่นะเนี่ยผมก็ไม่อาจแน่ใจแต่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมตอนนี้สลิมของแท้มาแล้วครับท่านเก่งเหน็บผู้หญิงจริงหรือไม่หลังเทพไทยเหน็บอิงนะเนี่ยลงชายแดนใต้ไปแค่เซลฟี่แค่หัดพูดยาวีแนะเลิกลงพื้นที่อะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าอิงคงขำนะครับท่านผู้ชมประชาชนหลายภาคส่วนก็บอกนะครับท่านเฮ้ยแนะนำนะเนี่ยเทพไทยถามแนะนำอะไรจ้าแนะนำนะเนี่ยมึงเอาตัวมึงให้รอดก่อนเว้ยเฮ้ยอย่าเที่ยวเสือกเรื่องชาวบ้านชาวช่องอะไรประมาณนี้พักตัวมันเองนะครับท่านผู้ชมก็ตกต่ำแทบมุดรูเมนกันเลยทีเดียว โดยอันนี้ก็เป็นริ้วล้อชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับมันดีครับท่านขนาดเดียวกันทักษิณเดือดนะครับท่านผู้ชมโผล่ฟาดกับเทพไทยครับท่านแทบมุดลงเมนกันเลยทีเดียวฟาดว่าอะไรบ้างจ้าโอ้ยโดนดอกแรกกระแทกกลางกระบาลนะครับท่านผู้ชมทักษิณเดือดครับท่านเทพไทยโดนแล้วนะเนี่ยตบปากเปี้ยงพังคาเมนกันเลยทีเดียวซัดเทพไทยครับท่านเก่งแต่นินทาผู้หญิงอะไรประมาณนี้ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนายเทพไทยเสนพงศ์ครับท่านผู้ซึ่งโดนคดีทุจริตการเลือกตั้งอะไรประมาณนี้อดีตสส อะไรสั่งแม่มันนะครับท่านผู้ชมวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในการลงพื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้อะไรประมาณนี้ว่าได้แต่เซลฟี่แล้วก็ฝึกพูดยาวีนั้นว่าอะไรจ๊ะฉาเทพไทยกลับนะเนี่ยบอยตัวนี้นะเนี่ยปากมันก็บางคนนะเนี่ยมีปากไว้นินทาไม่ได้มีอะไรอย่างอื่นนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็เป็นที่จับตามองอย่างไม่หยุดยั้งเกินเลยทีเดียวโดยตอนนี้สลิมเริ่มจะแหกกรีดนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไอ้พวกเจ๊ปองอะไรก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมแบบไอ้สุทธิชัยหยุ่นอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้จะเป็นอย่างไรบ้างนะเนี่ยหลังจากที่กระแสดีเกินต้านนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้เทพไทยนะเนี่ยมันกลัวหรือเปล่าวะกลัวอะไรวะกลัวอะไรวะจะแบบเฮ้ยเพื่อไทยจะลงไปเด่นดังในภาคใต้อะไรประมาณนี้หรือว่าอิจฉาร้อนรนทนไม่ได้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมตายแล้วเว้ยเฮ้ยประชาธิปัตย์ตอนนี้นะเนี่ยแค่นี้ก็จะล่วงลงเมนแล้วนะครับท่านเอ้ยและประชาชนชาวใต้นะเนี่ย3จังหวัดก็ดันเอ้ยอะไรวะ ต้อนรับอย่างดีนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้โอ้ยก็น่าจะแม่งตรงใจเหลือเกินครับท่านแต่อันนี้แจ้งไว้ก่อนนะเนี่ยมาจากไทยโพสต์ทักษิณฉุนครับท่านเดือดนะเนี่ยโผล่ตบปากเทพไทยครับท่านแทบมุดลงดินกันเลยทีเดียวถนัดเก่งแต่นินทาผู้หญิงอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าเทพไทยมันก็จะต้องเก่งแต่ใช้มุกเดิมๆนะครับท่านผู้ชมเทพไทยมาอีกแล้วครับท่านเป็นริ้วล้อชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยขอบคุณทักษิณชินวัตรที่พูดถึงตัวมันเองนะครับท่านผู้ชมไม่ได้ส่งพวกกาเลวราชอะไรมาประมาณนี้เฮ้ยแล้วถ้าเกิดสมมติมันเป็นทหารมันว่าคนอื่นเป็นทหารเลวหน้าค่ายอะไรประมาณนี้ประชาชนอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมผมก็เดือดเหลือเกินนะเนี่ยมาสอบถามผมแบบนี้ได้อย่างไรถ้าคนอื่นเป็นทหารจุดๆหน้าค่ายอะไรประมาณนี้ทหารเลวหน้าค่ายแล้วเทพไทยนะเนี่ยเป็นทหารชัวร์หรือเปล่าหน้าค่ายอะไรประมาณนี้ผมถามชัวร์นี่คือว่าแน่นอนใช่หรือไม่เขาบอกอาจจะใช่นะครับท่านผู้ชมหรืออาจจะต้องเติมสระอะไรบางอันเข้าไปต่ออะไรประมาณนี้ผมก็บอกว่าอย่านะเนี่ยปองดองกันได้ไหมเขาถามผมว่าสร้างภาพหรือเปล่าผมก็บอกว่าใช่นะครับท่านมาแล้วจ้าเทพไทยเสนพงศ์นะครับท่านผู้ชมหลังจากโดนตัดสิทธิ์อะไรประมาณนี้ครับท่านคดีทุจริตการเลือกตั้งนายกอบจโพลั่นขอบคุณทักษิณชินวัตรพูดพาดพิงตัวมันเองนะเนี่ยบอกใจเย็นๆเดี๋ยวจัดให้อันนี้ก็มาจากเดลินิวนะครับท่านผู้ชมมีอย่างไรบ้างจ้ามันก็ยังคงใช้วลีเดิมๆนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับสมัยก่อนนะเนี่ยตอนมันยังเป็นสสอยู่เว้ยเฮ้ยได้มีเรื่องกับศิระเจนจาคะนะครับท่านโดยมันรู้สึกว่าจะ พูดถึงประยุทธ์อะไรสักอย่างหนึ่งในสภาแล้วเนี่ยศิระมันก็ค้านไปตามเรื่องตามราวนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็บอกว่าเฮ้ยศิระเจนจาคะนั้นเนี่ยคุณเป็นแค่ทหารจุดๆหน้าค่ายอะไรประมาณนี้ระดับแม่ทัพนายกองจะคุยกันสุดท้ายแม่ทัพนายกองจะคุยกันเป็นอย่างไรบ้างจ้าคุยกันได้ไม่นานนะครับท่านผู้ชมแม่ทัพนายกองครับท่านก็โดนคดีทุจริตการเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมศิระเจนจาคะคงจะขำในหัวใจอย่างสุดซวงกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ย โอ้ยว่ะศิระก็โดนตัดสิทธิ์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เทพไทยล่ะจ๊ะเทพไทยนี่ก็โดนนะเนี่ยแต่คนละกรณีกับศิระนะครับท่านศิระนี่มันโดนเรื่องอะไรวะเรื่องมีคดีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมปี38อะไรประมาณนี้แล้วก็ว่ากันไปแต่เทพไทยเสนพงศ์นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยอันนี้นะเนี่ยผมเดือดเหลือเกินกกตนั่นเนี่ยมาบังอาจตัดสิทธิ์เทพไทยแห่งพรรคประชาธิปัตย์ได้อย่างไรรู้ไหมเขาเป็นคนดีนะเนี่ยพรรคนี้ชวนหลีกภัยออกมาการันตีเนี่ยพรรคผมไม่เคยซื้อเสียงกาแฟบาทเดียว2 บาทผมก็ไม่เคยจ่ายเป็นอย่างไรต่อจ้าโอ้ยเลือกตั้งรอบที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมนางเกตการดาครับท่านพักตัวมันเองเลยนะเนี่ยหลังจากมีข่าวครับท่านศาลฎีกาตัดสิทธิ์นะเนี่ยการลงรับสมัครเลือกตั้ง10 ปีคดีไอ้ข้อหาอะไรจ้าจ่ายเงิน500 บาทนะครับท่านผู้ชมมันเป็นไปได้อย่างไรนะเนี่ยที่ประชาธิปัตย์ของผมนะครับท่านผู้ชมมันจะไปซื้อเสียงอะไรประมาณนี้แล้วก็เป็นอย่างไรต่อจ้าเทพไทยก็ออกมาโวยนะเนี่ยเฮ้ยไอ้พวกกกตคณะกรรมการการเลือกตั้งนะเนี่ยทำไมไม่จับคนซื้อเสียงอะไรประมาณนี้ทำไมจับคนซื้อเสียงไม่ได้แล้วจะมีไว้ทำไมจับได้แล้วพรรคมึงเลยคนแรกนะเนี่ยอดีตพรรคมันนะครับท่านผู้ชมพรรคประชาธิปัตย์แล้วเทพไทยล่ะจ๊ะก็โดนกกตสอยเรื่องทุจริตการเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมเอ้ยแต่เขาไม่ได้โดนเรื่องอะไรวะซื้อเสียงนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าไว้ก่อนดีกว่าครับท่านกูไม่แน่ใจข้อมูลแต่รู้สึกว่าจะโดนเรื่องอะไรวะเนี่ยจัดมหรสพหรือไม่นะครับท่าน ที่เกี่ยวกับการเลือกนายกอบจที่จังหวัดนครศรีธรรมราชอะไรประมาณนี้ก็เลี่ยราดไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านปิดตำนานนั้นเนี่ยสสกี่สมัยแล้ววะแล้วก็ไม่เคยสอบตกนะครับท่านผู้ชมตอนนี้กกตอะไรวะกกตก็สอยมันให้เป็นไปที่เรียบร้อยเทพไทยเสนพงศ์นะครับท่านผู้ชมอดีตสสประชาธิปัตย์หลังจากโดนคดีอะไรต่างๆก็ว่ากันไปบอกนะเนี่ยขอบคุณทักษิณเหลือเกินที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ตัวมันเองนะเนี่ยด้วยตัวเองว่ามีปากไว้นินทาโดยเทพไทยระบุใจเย็นๆนะครับนายกทักษิณเดี๋ยวจัดให้ครับจัดที่อะไรวะเนี่ยกูก็ไม่รู้นะเนี่ยเดี๋ยวจัดให้ครับ ต้องขอบคุณนายกทักษิณนะเนี่ยที่กรุณาพูดพาดพิงถึงผมด้วยตัวเองซึ่งจะได้ชี้แจงทำความเข้าใจดีกว่าปล่อยให้พวกลิ้วล้อชวนในควายโง่แม่มึงอ๋อไม่ใช่ดีกว่าปล่อยให้พวกลิ้วล้ออะไรประมาณนี้หรือบริวารหรือฐานจุดๆหน้าค่ายบางคนเฮ้ยเขียนทหารเลวหน้าค่ายนะครับท่านผู้ชมประเทศไทยนี่มันจะเป็นทหารชัวร์หรือเปล่าว่าหน้าค่ายอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจดีกว่าให้ทหารจุดๆหน้าค่ายบางคนออกมาโต้ตอบกับผมมันจะทำให้ผมเสียเวลาโอ้ย แม่กูไม่รู้จะตาฝาดยังไงนะเนี่ยทำให้ผมต้องเสียเวลาไปกับพวกจุดๆเหล่านั้นไปโดยเปล่าประโยชน์รอหน่อยนะครับอะไรประมาณนี้โอ้ยทักษิณพูดถึงมันนิดเดียวก็บุญหัวแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรจะเนี่ยนักข่าวไปยื่นไมค์ถามนะครับท่านผู้ชมไอ้พรรคหอกหักสักกระเบือนี้แม่งมันก็จะเก่งเหลือเกินกันเลยทีเดียวตามที่ประชาชนร้องเรียนมาหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจตั้งแต่สมัยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับท่านผู้ชมไอ้นี่ก็จัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหารนั้นเนี่ยตามที่ป้าผัวลุงวิ่งมาบอกอีกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านแล้วเกิดอะไรต่อจ้าเฮ้ยตอนขึ้นเวทีนกหวีดนั้นเนี่ยกับสุเทพเว้ยเฮ้ย เอ้ยสุเทพไม่ได้ขึ้นหรือขึ้นไม่รู้แต่อภิสิทธิ์ขึ้นนะเนี่ยยิ่งลักษณ์เป็นกะจุดๆอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ไม่น่าเชื่อครับท่านออกมาจากปากไอ้พวกอะไรวะนักเรียนนอกนะครับท่านผู้ชมไอ้นี่ไม่ใช่นอกโรงเรียนด้วยครับท่านแต่นอกที่ว่านี้รู้สึกว่าอยู่ที่อังกฤษอะไรประมาณนี้โอ้ยก็หนักหนาสาหัสไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแน่เทพไทยฟังอยู่นะเนี่ยมึงยิ้มได้เลยแล้วก็เป็นอย่างไรต่อจ้าแล้วก็พูดไปพูดมาก็เข้าตัวนะครับท่านผู้ชม ไปบอกคนนั้นเป็นทหารจุดๆหน้าค่ายอะไรแบบนี้นะเนี่ยว่าตอนนี้โอ้ยบางคนยังมีราคามากกว่ามันนะครับท่านผู้ชมโดนทักษิณตกปากครับท่านพังคาลูเมนกันเลยทีเดียวนะเนี่ยไทยโพสต์ส่งเข้ามาประกวดแบบนี้แต่พังคาลูเมนไม่มีนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมเติมให้ก็ไม่รู้ว่าจะทำผือดีขนาดเดียวกันครับท่านตอนนี้นะเนี่ยกลุ่มต้านคาสิโนคอมเพล็กซ์ครับท่านคัดค้านการพนันทุกรูปแบบนะเนี่ยโผล่ท้ากล้าไหมกล้าไหมอะไรกล้าไหมมาพนันกันว่าจะไม่มีทางเกิดอะไรประมาณนี้ได้ข่าวมาแว่วๆครับท่านกลุ่มพนันออนไลน์ใต้ดินนะเนี่ยเตรียมเอาเงินให้ไอ้พวกกะเลวราชนะครับท่านผู้ชมซึ่งก็ไม่รู้ว่าพวกไหนนะเนี่ยให้ทำไมจ้าให้มาต่อต้านไอ้พวกคาสิโนคอมเพล็กซ์อะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมที่จะยกขึ้นมาบนดินเพราะไอ้พวกเฮียนี้มันจะเสียผลประโยชน์นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ท่านทั้งหลายนะเนี่ยเตรียมสังเกตไว้เฮ้ยใครที่ออกมาคัดค้านเรื่องนี้แบบถ้าเกิดแบบธรรมดาไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมแต่บางคนนะเนี่ยคัดค้านแบบออกอาการเป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชมเตรียมจัดนั่นเตรียมจัดนี่เฮ้ยมันได้รับเงินสนับสนุนส่วนนี้มาหรือไม่เพื่ออะไรจ้าเพื่อที่จะล้มอันนี้นะครับท่านผู้ชมเพราะถ้าเกิดโครงการนี้เกิดขึ้นมามันก็จะไม่มีสวยใต้ดินครับท่านพวกหอกหักสากกระเบือนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรแดกนะครับท่านหลังจากตอนนี้อดอยากปากแห้งมาเนิ่นนานกลุ่มพนันออนไลน์ใต้ดินครับท่านเดือดนะเนี่ยโผล่ตั้งโต๊ะรับพนันหรือไม่ไม่อาจแน่ใจคาสิโนคอมเพล็กซ์สร้างได้หรือไม่ rate ต่อรองรู้สึกว่าจะเป็น5-4นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านโอ้ยวันนี้นึกว่าจะฟิตนะครับท่านผู้ชมแต่เอ้ยไปเดือดสักเล็กเอ้ยสักขนาดหนักก่อนตอนแรกก็ต้องขออภัยด้วยโดย add ไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้ครับท่านอันนี้ปลาหมึกเบนโตะนะครับท่านผู้ชมอร่อยไม่หยุดยั้งฟันไม่ร่วงหยุดพ่วงเข้าปากไม่ได้200 กรัม150 บาทลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์นะครับท่านผู้ชม500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีโดยถ้าเกิดท่านดูอยู่ที่ YouTube นะครับท่านผู้ชมผมจะปักหมุดไว้ครับท่านตรงที่คอมเมนต์นั่นเนี่ยมันจะอยู่อันบนสุดกันเลยทีเดียวแล้วยังไงต่อจ้าจิ้มไปตรงนั้นได้นะครับท่านผู้ชมมันจะมีลิงก์ไลน์ที่ผมตั้งไว้ให้ครับท่านก็ขอบคุณอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมแล้ววันนี้มีสถานการณ์ บางเรื่องมาแนะนำนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่มาแนะนำมาร้องเรียนนะครับท่านหลังจากวันนี้นะเนี่ยมีมือดีนะครับท่านผู้ชมชัวร์ช้าเหลือเกินกันเลยทีเดียวหรือว่าชัวร์เร็วนั้นก็ไม่อาจแน่ใจเป็นเบอร์มิจฉาชีพครับท่านน่าจะแอบอ้างธนาคารกรุงไทยนะเนี่ยโอ้ยแล้วก็เป็นเบอร์อะไรจ้าเป็นเบอร์062แล้วก็0780แล้วก็ตัวหลังผมต้อง XXXX ไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มันโทรมานะเนี่ยเฮ้ยคุณนัทถามมีอะไรวะเนี่ยมันก็บอกชื่อนามสกุลผมนะเนี่ยพบนะเนี่ยว่าคุณไปเปิดบัญชีธนาคารกรุงไทยแบบออนไลน์อะไรประมาณนี้เอ้ยแล้วก็ได้มีการพยายามจะโอนเงิน3ครั้งแล้วก็บัญชีถูกระงับไปอะไรประมาณนี้ที่จังหวัดอุดรหรืออุบลแล้วไม่อาจแน่ใจแล้วว่าและเป็นอย่างไรต่อแต่ว่า คลิปเสียงมีนะครับท่านผู้ชม ทีนี้ผมก็สวนเลยนะครับท่านบอกไม่มีไม่เคยเปิดธนาคารกรุงไทยอันนี้เรื่องจริงนะครับท่านผู้ชมแต่มันบอกมาแบบนี้ มันหวั่นว่าจะเป็นบัญชีม้านะเนี่ยให้คุณไปยืนยันตัวตนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชม และทีนี้เกิดอะไรขึ้นจ้าผมก็บัฟแหลกกลับไปเลยนะเนี่ยเฮ้ยผมเปิดธนาคารไทยพาณิชย์นะเนี่ยมีเงินฝากอยู่ประมาณ17ล้านกว่าเว้ยเฮ้ยส่งผลให้มันนั้นตกใจเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมทำไมนี่มีเงินเยอะจังวะแล้วถ้าเกิดจริงๆล่ะจ้าโอ้เฮ้ยถ้าเกิดมีแบบนี้ก็น่าจะจัด YouTube แบบ 2 วันครั้งนะครับท่านผู้ชม คงไม่จะต้องจัดทุกวันครับท่าน ก็ต้องแจ้งให้ท่านทราบนะครับท่านผู้ชมชี้แจงครับท่านตอนนี้ต้องเอาข่าวมาประกาศโดยธนาคารกรุงไทยออกมาประกาศนะครับท่านผู้ชม บางอันก็ ต้องช่วยประชาสัมพันธ์นะครับท่านโดยเขาไม่มีนโยบายโทรมาทางโทรศัพท์นะครับท่านผู้ชมสำหรับธนาคารกรุงไทยแล้วก็ตอนนี้ถ้าเกิดสมมติ เบอร์ 02 111 1111 หรืออะไรสักอย่างนะเนี่ยซึ่งเป็นเบอร์ศูนย์ของธนาคารกรุงไทยโทรเข้ามาพึงระลึกไว้เสมอนะครับท่านผู้ชม น่าจะเป็นเบอร์ call center ปลอมครับท่าน แล้วก็เพราะว่ามันแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นเบอร์เดียวกับธนาคารกรุงไทยเลยนะครับท่านผู้ชมท่านทั้งหลายก็ระมัดระวังจุดนี้ไว้ให้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียว อันนี้ผมไอ้นั้นไว้ครับท่าน เบอร์มิจฉาชีพธนาคารกรุงไทยอะไรประมาณนี้ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าธนาคารกรุงไทยไอ้นั้นนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้มันใช้เบอร์มือถือโทรมา ทีนี้ครับท่าน ผมก็บอกไม่เป็นไรเว้ยเดี๋ยวผมติดต่อนั้นเนี่ยรัฐมนตรีน้ำจิรพรสินธุไพรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรู้สึกว่าแกจะกำกับดูเรื่องนี้อยู่แล้วผมก็พูดไปนะครับท่านผู้ชม ทีนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้ารู้สึกว่ามันก็ก่อนจะวางสายบอกคนดังคนดัง เพราะว่าผมบอกนะครับท่านผู้ชมว่าผมทำอะไรอยู่ตอนนี้ มึงไปเล่นที่อื่นเถอะอะไรประมาณนี้ แล้วที่สำคัญเป็นอย่างไรต่อจ้าไหนคุณลองบอกมาหน่อยสิบอกอะไรวะเลขบัตรประชาชนของผมแล้วเป็นผือทีนี้มันตอบถูกไหมจ้าแม่มึงเอ้ยมันตอบถูกนะครับท่านผู้ชม ตอบถูกทุกอันกันเลยทีเดียวครับท่าน 19098จุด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 มันออกบอกมาถูกหมดเลยครับท่าน ก็อับปีอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำการเช็คนะครับท่านผู้ชมว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์ใครนะเนี่ยเพราะผมเช็คได้นะครับท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวผมจะส่งให้ ใครดีวะ บอกตรงๆก็ไม่ได้นะครับท่านเอาว่าสายของผมละกันนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ใหญ่โตพอสมควรเหมือนกันครับท่านไม่ได้อวดนะครับท่านผู้ชม แต่ผมจะส่งไปให้เขานะเนี่ยว่ามันมีไอ้เบอร์นี้จริงหรือไม่และไอ้เบอร์นี้นะเนี่ยเป็นของใครเดี๋ยวมันต้องเข้ามาส่องแน่เพราะมันรู้ว่าผมทำช่อง YouTube เพราะผมโฆษณาไปด้วยครับท่านก็ไปที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวระวังมิจฉาชีพกันให้อย่างเร่งด่วนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ ส่วนหลังจากที่ผมแถลงไปเมื่อตอนต้มลังสิมันเลิมใช่ไม่ใช่ลังสิมันเลิมลังสิมันโรมครับท่าน บ้างก็แห่สนับสนุนนะเนี่ยบ้างก็ทัวร์ลงหนักยับเยินกันเลยทีเดียว หลังโล่โผล่แถลงนะเนี่ยแนะให้บัตรประชาชนพิเศษแก่ชาวพม่าทำชาวเน็ตบางส่วนครับท่านแห่ซัดสนั่นนะเนี่ยบ้างก็แซวทำนองว่าช่วยคนไทยแบบสบตาแต่ช่วยพม่าแบบจัดเต็มอะไรประมาณนี้ ก็ไม่รู้ทำผือดี โลมครับท่านลุยหาเสียงนายกอบจนครนายกลั่นถ้าเปลี่ยนแปลงง่ายคงไม่ทำการเมืองโอ้ยแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าอนุทินออกมาเย้ยนะครับท่านผู้ชมไม่รู้เย้ยพรรคไหนแล้ววันนี้สสพรรคประชาชนหรือเปล่าไม่รู้เฮ้ยเป็นสสทำไมปอดแหกวะเนี่ยโดนขู่นิดเดียวก็กลัวแล้วหรืออะไรประมาณนี้ผมก็มานั่งนึกนะครับท่านผู้ชมมันก็จริงวะเนี่ยถ้าเกิดปอดแหกอะไรประมาณนี้มันก็ไม่น่าจะเป็นนะครับท่านผู้ชมประชาชนบางส่วนมาคอมเมนต์นะเนี่ยเฮ้ยคอมเมนต์ว่าอะไรวะอ๋อบางคนก็บอกนะเนี่ยเฮ้ยถ้าเกิดสมมติจะเป็นสสอะไรประมาณนี้หรือว่า มันต้องพอมีเงินสักหน่อยหรือเปล่าวะเพราะถ้าเกิดชาวบ้านมาขอความช่วยเหลือจะช่วยได้แล้วเป็นอย่างไรต่อทีนี้ มันก็น่าจะตรงกับความคิดผมเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมติผมยังจนอยู่นะเนี่ยยังเอาตัวไม่ค่อยรอดนะครับท่านผู้ชมแล้วกูไปเป็น อะไรวะพวกที่มีบทบาททางการเมืองอะไรประมาณนี้มันจะมีอะไรดีขึ้นหรือเปล่าวะเนี่ยก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมตัวเองนะเนี่ยไปแจ้งหนี้ยังมาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ใช่ผมนะครับท่านผมไม่เคยเป็นหนี้แล้วมันจะเอาอะไรไปช่วยชาวบ้านได้วะตัวมันเองยาวตัวไม่ค่อยรอดนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่รู้ว่าพรรคไหนเหมือนกันครับท่านช่างกับมันไปก่อนแต่ที่แน่ๆตอนนี้เขาคนนี้กลับมาแล้วนะครับท่านผู้ชมผู้หิวแสงอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวใครเหรอจ๊ะนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับท่านเฮ้ยแต่อันนี้ผมก็เป็นสิทธิ์ของแกนะครับท่านผู้ชมแกออกมาโผล่ค้านเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์นะเนี่ยรับเสียดายไร้พรรคหลักสู้กับระบอบทักษิณโอ้ยควายเอ้ยไม่ใช่โอ้โหตายแล้วเมื่อกี้ถอนคำพูด โอ้ยผมลืมเห็นนะครับท่าน ไร้พรรคหลักสู้กับระบอบทักษิณอะไรประมาณนี้ว้ายตายแล้วตายแล้วน่าสงสารเหลือเกินกันเลยทีเดียวเทพไทยเสนพงษ์นั่นเนี่ยพรรคตัวท่านเองนะ แต่ก่อนนั้นเนี่ยประชาธิปัตย์นั้นเนี่ยก่อนมึงจะออกมาว่าชาวบ้านชาวช่องอะไรประมาณนี้โดยถ้าเกิดพรรคมันเป็นรัฐบาลนะครับท่านผู้ชม โอ้นโยบายอย่างดีนะครับท่านก็ไข่ไก่ชั่งกิโลอะไรประมาณนี้เหมือนนายอภิสิทธิ์นะครับท่านผู้ชมอภิสิทธิ์นี้ต้องยอมรับครับท่านเขาเข้าสภาบ่อยนะเนี่ยเข้าสภาบ่อยเพื่อไปแถลงต่างๆนานาสุดท้ายก็ได้ฉายาดีแต่พูดนะครับท่านผู้ชมแล้วเพราะอะไรจ๊ะโดยเข้าสภาเก่งนะครับท่านผู้ชมแต่มันทำอะไรไม่ค่อยประสบความสำเร็จครับท่านอย่างน้อยนะเนี่ยเอ้ยสำเร็จไม่สำเร็จไม่รู้เหมือนกันว่ะแต่ที่แน่ๆโอ้ยนโยบายเด่นนโยบายดังสมัยอภิสิทธิ์มาเป็นนายกนะครับท่านผู้ชมนโยบายอะไรจ๊ะนโยบายไข่ไก่ชั่งกิโลนะครับท่านผู้ชมกูก็มานั่งนึกอยู่3วัน4คืนกันเลยทีเดียวไม่มันคิดได้อย่างไรวะเนี่ยหลังจากนั้นแม่ก็บอกน้องนัทถามมีอะไรเจ้าแม่จ๋าบอกลูกน้อยมานะไปตลาดหน่อยเว้ยเฮ้ยซื้อไข่ให้แม่หน่อยกิโลครึ่งเดินไปแล้วแตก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 แม่ค้าตามทำไมมึงจะมาซื้อปี๊บหน่อไม้อีกแล้วเหรอบอกไม่ใช่เว้ยเฮ้ยอันนั้นมันอนาคตตอนนี้อดีตอยู่เอ้าไข่ไก่กิโลครึ่งเฮ้ยเขาเกือบจะเอาไข่ปลาผมเลยนะครับท่านผู้ชมบอกนะเนี่ยมึงมากวนตีนกูถึงตลาดกันเลยทีเดียวเหรอนะเนี่ยเขาขายกันเป็นฟองไอเวนมีที่ไหนขายกันเป็นกิโล ผมก็บอกว่าประชาธิปัตย์เขาบอกมานะครับท่านตอนนั้นโซเชียลยังไม่บูมนะเนี่ยเขาไม่เชื่อเว้ยเฮ้ยโดนผมโดนไล่กลับบ้านไม่ยอมเว้ยเฮ้ย ลงทุนซื้อหนังสือพิมพ์เลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตัดไข่ไก่ชั่งกิโลปั๊บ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 เอาไปให้ดูเชื่อหรือยังเขาบอกว้ายตายแล้วตกใจเลยนะเนี่ยอุตส่าห์เลือกมาตั้งนานหลังจากนี้เป็นอย่างไรต่อจ้าหลังจากนี้จะเลือกต่อนะครับท่านผู้ชมผมก็ปรบมือครับท่านและสุดท้ายไข่ได้มาไหมจ้าผมก็อาศัยจังหวะนั้นเนี่ยตอนแม่ค้าเผลอนะครับท่านผู้ชมไปคุยอยู่กับคนข้างๆนั้นเนี่ยผมก็เอาเงินวางไว้ไม่รู้เท่าไหร่เว้ยเฮ้ยกิโลครึ่งใช้มือชั่งเอ้ยน่าจะได้เว้ยเฮ้ยกิโลครึ่งวิ่งกลับบ้านนะครับท่านผู้ชมสรุปทำไปทำมาไอ้กิโลครึ่งแล้วก็เงินที่ผมวางไว้นั้นราคามัน ถูกกว่านั้นนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีอันนี้เป็นมุกนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว พวกลอดช่องเข้ามาแล้วมันจะนึกว่าเป็นเรื่องจริงเทพไทโพเผยจุดยืนอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอยู่ตรงส้นตีน ไม่ใช่เทพไทเผยจุดยืนอภิสิทธิ์ค้านเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ รับเสียดายฝ่ายต้านระบอบทักษิณแต่ไร้พรรคซุกหัว ไร้พรรคหลักในการต่อสู้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็น่าสมเพชเวทนาหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่มาแล้วจ้าทูตรัชชาลีจันทร์นะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศหรือเปล่าเอ้ยบางคนถามดูตรงนี้นี่มึงดู prompter หรือเปล่าไม่มีจอไม่มีอะไรข้างหลังเลยนะครับท่านผู้ชมแต่มีอยู่คนนึงมานั่งดูสวัสดีด้วยครับพี่ เป็นพี่ที่ผมชื่นชอบนะครับท่านแต่ว่าไว้ก่อนเรื่องนั้นใช่ไหมพี่อย่าเพิ่งพูดเอ้ย ไม่มี prompter ไม่มีอะไรนะครับท่านผู้ชมที่ผมเลมาตรงนี้ดูว่ามันผ่านไปกี่นาทีแล้วมาแล้วจ้าทูตรัชชาลีจันทร์ครับท่านเหน็บอภิสิทธิ์นะเนี่ยบริหารจนไม่มีพรรคให้อยู่ไม่ต้องมาเสียดายอะไรอีกแล้วนะเนี่ยบริหารจนไม่มีพรรคอยู่รัชชาลีจันทร์ครับท่านอดีตทูตนะเนี่ยผู้สร้างเพจทูตนอกแถวผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงต่างประเทศนะครับท่านผู้ชมเหน็บอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกบริหารดีเหลือเกินบริหารพรรคนั้นเนี่ยจนตัวเองไม่มีพรรคให้อยู่ไม่ต้องมาเสียดายอะไรแล้วหลังนายเทพไทโผล่หัวกระบาลออกมาปูดอดีตนายกทักษิณค้านออกมาปูดหรือโวยวะอดีตนายกค้านอดีตนายกซึ่งก็คืออภิสิทธิ์นะเนี่ยนายอภิสิทธิ์ด้วยเฮ้ยค้านเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์และก็เสียดายว่าไร้พรรคหลักในการสู้กับระบอบทักษิณอ๋อเทพไทเป็นคนบอกนะครับท่านผู้ชมว่าเสียดายนะเนี่ยอภิสิทธิ์ไร้พรรคหลักในการต่อสู้ระบอบทักษิณเฮ้ยอภิสิทธิ์ฟังอยู่อย่ายิ้มตอนนี้มีทางออกให้ท่านแล้วถามพรรคไหนจ้าพรรคประชาธิปัตย์แล้วโอ้ยอย่าไปเข้าเลยนะเนี่ยพานายชวนออกไปด้วยก็จะดีไปพรรคไหนกันดีไปพรรคหมอวรงค์นะเนี่ยผมสนับสนุนหมอวรงค์นะครับท่านผู้ชมหลังจากครั้งก่อนมีแคมเปญว่าเฮ้ยช่วยหน่อยว่าเฮ้ยคนละ200หมอวรงค์จะเอาเงินมาทำป้ายสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามามาก่อนได้นั่งหน้ามาช้าได้นั่งหลังมาทีหลังก็หวังยืนมาดึกมาดื่นหมอวรงค์ก็ กลับบ้านนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าได้สสสักคนหนึ่งไหมยังเอาหัวยังผลักดันตัวเองเข้าสภาไม่ได้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ออกมาโวยวายเนี่ยชั้น14อะไรประมาณนี้ได้เอกสารมาไม่ครบชัดเจนแล้วว่าทักษิณป่วยทิพย์โอ้ยทักษิณจะติดคุกไม่ติดคุกอะไรประมาณนี้มันเดือดร้อนในพวกนี้อย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมแล้วฟันธงได้ไหมจ้าว่าจะไม่ติดฟันธงนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ฟันธงว่าอิงจะอยู่ถึงปี70ด้วยครับท่านแล้วก็ฟันธงนั่นเนี่ยว่าม็อบนะครับท่านผู้ชมม็อบคปทม็อบของท่านตู่จตุพรที่จะออกมา21มกราคมนี้คนจะต้องน้อยแบบหลอมแหลมนะครับท่านผู้ชมทั้งที่ผมนั่นเนี่ยพยายามจะเอาใจช่วยนะครับท่านผู้ชมแต่ต้องพยายามก่อนอีกอย่างหนึ่งพยายามอะไรวะพยายามที่จะต้องไปติดต่ออีกแล้วนะครับท่านหลังจากเอาบ้านไปจำนองนั้นเนี่ยเพื่อเอาเงินทั้งหมดครับท่านมาซื้อปี๊บร้านหน่อไม้หลังจากหน่อไม้ร้านนั้นบอกว่าไม่ได้น้องหนูเนี่ยทั้งที่พี่เป็นแฟนคลับน้องนั่นเนี่ยแต่น้องต้องซื้อหน่อไม้ไปด้วยอะไรประมาณนี้ถึงจะได้ปี๊บผมก็เลยแม่งเซ้งร้านมันเลยนะครับท่านผู้ชมทีนี้พอจะเอาไปให้เหรอจ๊ะเฮ้ยไม่ได้เว้ยเฮ้ยปี๊บมันมีราคานะเนี่ยอย่างน้อยถ้าเกิดสมมติพวกม็อบคปทมันได้ปี๊บผมไปเดี๋ยวมันเอาไปชั่งกิโลขายหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแล้วทีนี้มันก็จะมีรายได้กันหรือไม่ก็ไม่อาจแน่ใจก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าจะมีการแย่งข้าวกล่องตามที่มีการลือออกมาหรือไม่นั้นยังไม่มีนะครับท่านแต่ที่แน่ๆม็อบพังคาลูเมนกันเลยทีเดียวฟันธงได้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมส่วนเชือกอันนี้ครับท่านเมตรละ18,000นะครับท่านผู้ชมเอาไว้สนตะพายนั้นเนี่ยจูงควายออกมาเดินได้ครับท่านตามที่ไหนจ้าตามท้องทุ่งนานะครับท่านผู้ชมตอนนี้มีประชาชนทั้งหลายขออะไรวะสนใจเป็นจำนวนมากก็ขอบคุณไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแต่ที่น่าสนใจกว่านะครับท่านสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมตรุษจีนก็ผ่านไปแล้วหรือยังวะไม่แน่ใจนะครับท่านก็ไม่ได้แตะเอียอะไรสักบาทเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วกูจะพูดเพื่ออะไรวะก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางสลิมบางส่วนเริ่มเข้ามาส่องนะครับท่านผู้ชมเมื่ออาทิตย์2อาทิตย์ก่อนแม่มึงเอ้ยบอกจ้างคนเข้ามาดูใช่ไหมเนี่ยยอดดูอะไรวะจะล่อไป 7-8 หมื่นแสน2 แสนนั่นเนี่ยมันเป็นไปได้อย่างไรไอเด็กคนเดียวนั่นเนี่ยมีปัญญาที่ไหนจะมาสร้างช่อง YouTube ให้มีคนติดตามเกิน 500,000 ได้มันจ้างมาหรือไม่มากดติดตามอะไรประมาณนี้สุดท้ายท่านช่วยกันกดไลค์ตอนนี้มันก็เริ่มห่างหายไปแล้วนะครับท่านก็ฉะนั้นอย่าลืมกดให้ผมหน่อยก็จะขอบคุณอย่างยิ่งกันเลยทีเดียวจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน